เป็นเรื่องผลของการไม่รักษาจิตและผลของการรักษาจิต ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะคหบดี อย่างนี้ว่า คหบดีเมื่อจิตไม่ได้รับการรักษา กายกรรมก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา วจีกรรมก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา มโนกรรมก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา เมื่อกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมไม่ได้รับการรักษา กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็มีสภาพเปียกชุ่ม เมื่อกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมเปียกชุ่ม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็มีสภาพเน่าเสีย เมื่อกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมเน่าเสีย ก็มีการตายที่ไม่งดงาม มีการทำกาละที่ไม่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนยอดมุงไว้ไม่ดี ยอดหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา กลอนหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา ฝาเรือนก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา อกไก่ก็เปียกชื้น กลอนหลังคาก็เปียกชื้น ฝาเรือนก็เปียกชื้น อกไก่ก็ผุเปื่อย กลอนหลังคาก็ผุเปื่อย ฝาเรือนก็ผุเปื่อย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เราลองนึกภาพตามอุปมาที่พระศาสดายกมา ถ้าใครเคยมีบ้านที่หลังคารั่วก็น่าจะเข้าใจ ก็น่าจะพอมองเห็นภาพ เมื่อหลังคาที่รั่วหรือมุงไม่ดี เมื่อฝนตกน้ำมันก็จะซึมเข้ามา ก็เปียกตั้งแต่ข้างบนจนมาข้างล่าง และถ้าไม่ได้รับการแก้ไข โดนฝนไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ชุ่มด้วยน้ำแล้วก็ค่อยๆเปื่อยผุพัง มันจะไม่พังทีเดียว แต่มันจะค่อยๆพัง ค่อยๆพัง บางคนรู้ตัวอีกทีคือหลังคาถล่มไปแล้ว หรือเตรียมที่จะถล่มไปแล้วก็มี นั่นนะ ก็อย่างที่บอกพวกเราไป ไอ้คำว่าเดี๋ยวก่อนนี่แหละตัวร้ายนะให้ระวัง เพราะมันเคยมีคล้ายๆอย่างนี้ การบ้านกับการ์ตูน ช่วงหนึ่ง อ่ะ การ์ตูนอ่านเมื่อไรก็ได้ เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จค่อย ก็กลายเป็นว่า เออ คนนี้ก็มีความรับผิดชอบ หลายๆอย่างผลการเรียนก็ดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง การบ้านเดี๋ยวค่อยทำอ่านการ์ตูนนิดหนึ่ง อ่านการ์ตูนนิดหนึ่ง เดี๋ยวอ่านการ์ตูนก่อนแล้วค่อยทำ สุดท้ายก็สั่งสมแบบนี้ไป การบ้านก็ไม่เสร็จ จากเคยที่ให้คนอื่นเขาลอกการบ้าน ช่วงหลังก็ไปลอกการบ้านคนอื่น นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าการที่เราไม่พยายามฝืนแยกแยะความสำคัญไม่ได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ เพราะพระองค์ตรัสเลยว่า ถ้าไปทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ คนนั้นจะเสื่อมจากยศและความสุข ไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำ ไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำมาดันไปทำ ก็เหมือนคนที่แบบว่า ติดหนังติดละครนะก็วางงานทุกอย่างเอาไว้ ไปดูหนังดูละครบางอย่างติดพัน กว่าจะถึงเวลาก็เอาต้องมาปั่นงานส่ง ก็เหมือนที่ใครที่เคยใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยก็อาจจะเคยเจอประสบการณ์ในลักษณะที่ว่า สั่งรายงานไปให้เวลาทำเดือนหนึ่ง หรือสองเดือนหรือสามเดือน ส่วนใหญ่นักศึกษามักจะไปปั่นกันเอาช่วงใกล้จะส่ง ช่วงอาทิตย์สุดท้ายช่วงคืนสุดท้ายก่อนส่ง หรือแม้กระทั่งจะอ่านหนังสือสอบอาจจะสอบอยู่เนี่ย ก็อ่านหนังสือสอบสอบพรุ่งนี้อ่านวันนี้ บางคนไปยืนอ่านหนังสือสอบหน้าห้องก็ยังมีนั่นนะ และพอผลสอบออกมามันก็เป็นไปตามการกระทำของเขาไม่ได้เป็นเพราะใคร ก็อย่างที่พระเจ้าตรัสว่า ไปทำกิจที่ไม่ควรทำละเลยกิจที่ควรทำก็เสื่อมจากยศและความสุข พอคะแนนออกมาก็ ลำพึงลำพันอ้าวข้ามเส้นอ้าวได้มีนนะ อ้าวตกซึ่งโทษใครไม่ได้เลย ถ้าเตรียมตัวให้ดีอ่านหนังสือให้ดีก่อนสอบรู้จักทบทวนตำรับตำราปัญหาแบบนี้ก็ไม่เกิดเหมือนสมัยเรียนก็เจอ เทศกาลแห่งการสอบศาลพระภูมิที่อยู่หน้ามหาลัยเต็มไปด้วยเครื่องสักการะ มีทุกสิ่งอัน ที่สมควรสักการะก็มาเต็ม ก็แปลกดี ถึงเวลาจะสอบไม่อ่านหนังสือแต่มาทำกันแบบนี้ ก็ธรรมดา ก็เลยเล่าให้ฟัง เห็นพระสูตรนี้แล้วก็นึกถึงเหมือนกัน คือพอเราคุมจิตไม่ได้ กายวาจาใจ การกระทำที่ออกมาสามทางนี้มันก็สะท้อนจากการที่เราไม่ได้รักษาจิตของตัวเอง ก็เลยทำให้สุดท้ายแล้ว ตายไม่งาม นั่นก็คือเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกนั่นเอง จากนั้นพระองค์ก็ตรัส ในทางตรงกันข้ามอย่างนี้ว่า เมื่อจิตได้รับการรักษา กายกรรมก็เป็นอันได้รับการรักษา วจีกรรมก็เป็นอันได้รับการรักษา มโนกรรมก็เป็นอันได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่เปียกชุ่ม เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เปียกชุ่ม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็มีสภาพไม่เน่าเสีย เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เน่าเสีย ก็มีการตายที่งดงามมีการทำกาละที่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนยอดมุงไว้อย่างดี ยอดหลังคาก็เป็นอันได้รับการรักษา กลอนหลังคาก็เป็นอันได้รับการรักษา ฝาเรือนก็เป็นอันได้รับการรักษา อกไก่ก็ไม่เปียกชื้น กลอนหลังคาก็ไม่เปียกชื้น ฝาเรือนก็ไม่เปียกชื้น อกไก่ก็ไม่ผุเปื่อย กลอนหลังคาก็ไม่ผุเปื่อย ฝาเรือนก็ไม่ผุเปื่อย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน แค่เรารักษาจิตได้ การกระทำทางกายทางวาจาของเราก็จะถูกรักษาไปด้วย สุดท้ายแล้วก็เป็นเหตุให้เราตายงาม ตายงามก็หมายถึงว่าเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ไม่ใช่ว่าตายแล้วศพเราจะสวยศพเราจะดูดีนะ คงไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นั่นเอง นะดูอุปมาเห็นไว้ว่ายอดหลังคาที่มุงอย่างดี สิ่งที่อยู่ใต้หลังคาก็ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ได้รับการรักษา ฝนตกมาก็ไม่รั่วรด พอฝนไม่รั่วรดมันก็ไม่เปียก พอไม่เปียกมันก็ไม่ผุ ใครเคยมีบ้านที่ทำด้วยไม้ที่ทำด้วยเหล็ก ถ้าปล่อยให้หลังคามันรั่วไปเรื่อยๆ ก็จะมีวันหนึ่งที่มันจะพังถล่ม และสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ทันทีทันใด มันจะค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆ กว่าจะรู้ตัวอีกทีนั่นแหละ บางทีเราก็ถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว